Money Channel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนกับก.ล.ต.กันเช่นเคยนะครับมีเนื้อหาสาระเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์คุณผู้ชมครับบล.กับบลจ.นั้นน่าจะเป็นหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมมากทีเดียวหากว่าใครชื่นชอบเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นเรื่องของกองทุนรวมต่างๆนานาแต่แน่นอนครับการลงทุนนั้นก็อาจจะมีเหตุเกิดความผิดพลาดหรือว่าเกิดปัญหาเรื่องของการลงทุนได้บ้างเช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงแรกของรายการนะครับเราจะมีละครสั้นให้ดูกันครับว่าบุคคลที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยเขาประสบปัญหาอะไรกับบล.หรือว่าบลจ.ที่เขาใช้บริการอยู่บ้างลองไปดูกันครับ รอจนแงกแล้วเอา
โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษที
เดี๋ยวนะฮะ นัดกี่โมงครับเนี่ยเลยมา45นาทีนะครับเพื่อนๆรอหิวนะครับมีงานยุ่งครับเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าสัวแหม
งานไม่ยุ่งฮะกำลังยุ่งเกี่ยวกับ marketing สาวแสนสวยอยู่เนี่ย
อ๋อว่าแล้วเรื่องผู้หญิง
ทำให้ปวดหัวทุกวันเนี้ย
ไหนว่าสวยใสไงล่ะครับทำไมมาเปลี่ยนตอนนี้ล่ะ
อืม
จัดมาเลยเล่ามาเลยระหว่างรออาหารเนี่ยฮะ
ว่าไงฮะ
โอ้ย ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า
สวัสดีค่ะพี่เสือ วันนี้มีอะไรด่วนให้น้องมุกรับใช้คะ
มีสิจ๊ะตอนนี้หุ้นน้ำมันของพี่กำลังขาขึ้นพี่กะว่าจะขายสักแสนหุ้นพี่วานให้น้ำมุกช่วยขาย แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีเงินสดให้พี่หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ้าวมุกเจอพอดีเลยพอดียุ้ยอ่ะกำลังจะโทร confirm กับเสืออยู่พอดีเลยเรื่องเงินที่ได้จากการขายหุ้นน้ำมันอ่ะว่าจะโอนเข้าบัญชี margin ใช่ไหม
อืมใช่
งั้นยุ้ยจัดการเลยนะไม่ต้องโทร confirm กับเสืออีกทีงานยุ่งมากเชื่อใจมุกนะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่เสือ หุ้นอสังหาตอนนี้มีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นอีกนะคะ พี่สนใจจะซื้อเก็บเข้าพอร์ตบ้างไหมคะ มุกว่าไม่นานก็ขายทำกำไรได้แล้วล่ะค่ะ
อืม พี่อ่านบทวิเคราะห์ที่มุกส่งมาให้แล้วนะ น่าสนใจดี อยากจะซื้อ200,000หุ้นน่ะ เอ๊ะ ว่าแต่เงินกำไรจากการขายหุ้นน้ำมันครั้งที่แล้วอ่ะ พอไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ พี่ยังมีวงเงินเหลือซื้อได้แน่นอนค่ะ
งั้นมุกสั่งซื้อหุ้นอสังหาตัวนี้ให้พี่เลยนะ
ตกลงค่ะ พี่เสือคะ มุกโทรมาแจ้งว่าพี่เสือต้องวางหลักประกันเพิ่มค่ะ เพราะหุ้นอสังหาขาดทุน
วางหลักประกันอะไรกัน พี่ไม่ได้ใช้บัญชีมาจิ้นซื้อหุ้นอสังหาสักหน่อย พี่ใช้บัญชีเงินสด ที่พี่ให้มุกโอนเงินจากการขายหุ้นน้ำมันครั้งแรกไง จำไม่ได้เหรอ มุกยังบอกพี่ว่า บัญชีนี้ ยังมีเงินเหลือพอที่จะซื้อหุ้นได้ ทำไมต้องมาเรียกหลักประกันเพิ่มด้วย
อ้าว ครั้งแรกพี่เสือให้มุกโอนเข้าบัญชีมาจิ้นนี่คะ ไม่ใช่บัญชีเงินสดสักหน่อย แล้วครั้งที่แล้วมุกก็บอกแล้วว่า พี่ยังมีวงเงินเหลือพอ ก็ต้องหมายถึงบัญชีมาจิ้นนี่คะ
โอ้ย ไม่ใช่เลย ครั้งแรกถ้ามุกไม่แน่ใจอ่ะว่าพี่ให้โอนเข้าบัญชีไหนกันแน่ ก็น่าจะ confirm พี่ก่อนนะ นี่ไม่เห็นมีใคร confirm พี่เลย ไม่รู้แหละ น้องมุกต้องหาคนมารับผิดชอบให้พี่
พี่คะ มุกไม่เกี่ยวนะ
อืม
เออ เป็นไงเรื่องของฉัน
<laughs> น่าเห็นใจน่าเห็นใจ
เนี่ยพวกนายรู้ไห ม ว่าป่านเนี้ยฉันยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลย
อืม
อืมพี่สาวฉันพี่ส้มโอเขาก็โดนเหมือนกันนะ
อ้าวนี่โดนด้วยเหรอ
แต่ว่าเป็นผู้จัดการแบงก์
อา
ชวนให้ไปลงทุนในกองทุนรวมอะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
รับรองผลตอบแทน รายนั้นนะพอเห็นผลตอบแทนเข้าปุ๊บเขาตาโตไม่สนใจอะไรสักอย่าง
อ้าวแล้วเขาไม่ได้บอกว่ากองทุนรวมไม่ใช่เงินฝากมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่นะ
เขาบอกว่าเป็นการลงทุนในกองทุนรวมแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่เงินฝาก
เออ ใช่อา
เจ้าตัวเขาก็ไว้ใจเพราะว่าฝากเงินนะเขามานานไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเอกสารก็ไม่อ่าน
อืม
ลงทุนไปเลย
โหอย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยสิประหลัดแล้วประหลัดทำไงอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
เรื่องมันก็ใหญ่อะนะแต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยฉันก็ไม่รู้อะว่าจะไปถามใครทางธนาคารนะเขาบอกว่ามันเป็นการลงทุนในกองทุนรวม มันไม่ใช่เงินฝาก
อืม
เขาไม่รับผิดชอบ
ใช่
แต่ทีเนี้ย ถ้ามันเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบเนี้ยเราจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมได้ที่ไหน
เออ นั่นน่ะสิ จะมีไหมคนที่จะมาดูแลให้ความเป็นธรรมอ่ะเวลาที่เราลงทุนแล้วมีปัญหาแบบเนี้ย
จริงๆเนี่ยทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนนะครับเรื่องของปัญหาการลงทุนมันเกิดขึ้นได้แต่จริงๆมันมีทางออกอยู่ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับมีปัญหาเรื่องของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเนี่ยแน่นอนครับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็อยากจะหาทางออกในการเยียวยาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องได้จากที่ไหนนะครับวันนี้ครับผมมีทางช่วยเหลือนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมประสบปัญหาเรื่องของการลงทุนมาฝากกันแต่ต้องติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนครับ